นะจ๊ะเม็ดเดียวนะจ๊ะ ล่างอย่างเดียวเม็ดเดียวเลยจ้ะ ล่างโดดๆเลยจ้ะเม็ดเดียว
ไม่เอาข้างหน้าใส่
ข้างหน้าเดี๋ยว หน้ายังไม่คิดเอาแต่ตัวสองตัวพอ เม็ดเดียวก็หรูแล้วคนเราน่ะถูกจุดเดียวก็ถือใช้ได้แล้ว
ข้างบนหรือข้างล่าง
ล่างเม็ดเดียว
อ๋อ
คำว่าเม็ดเดียวต้องอธิบายอีกรอบ ครับ นี่แหละ
มืดเนาะ
เพิ่งมาเจอวันนี้นะเพราะว่า ผมไล่ตอนแรกผมก็มองข้ามคือเราไปมองช็อตบนงวดที่แล้วเราไปมองช็อตบน ช็อตนี้ นี่เขาไปตก 1-4อยู่ตรงนี้ทีนี้มันไม่เด่นชัด การเดินตัวเลขเราก็เพิ่งมาเจอวันนี้ตอนแรกผมก็สังเกตดู ถ้าผมสังเกตแบบนี้นะรับรองว่ามีเปอร์เซ็นต์
เอ้ ย
3 9 5 6วันนี้เราถูก5 6เนาะ ที่เราตีกรอบถูกเนาะนี่เลขไปเข้า8มันออก18พอเข้า4ออก14ทีนี้ หวย หลักหน่วยจะออก2ทางระหว่าง2กับ0แต่ว่าปกติมันจะเป็นซิกแซก มันเหมือนกับวนที่เก่าล่ะหวยวนที่เก่าทีนี้หลัก10เขาโดดลงมา0 5 1 1ปั๊บ โอ้โหล้านเปอร์เซ็นต์ เลขล่างนะ0หลัก10แทบจะพูดได้เต็มปากคือไม่เคลื่อน0หลัก10อะ ไม่เคลื่อนแน่นอนนี่คือหลัก10นะหลักหน่วยชิงดำระหว่าง2กับ0แต่ว่าตัวเต็งเขาจะออกไปทางซิกแซก6 8 4 2ปั๊บตกไปนี่0 2นี่แทบจะ 100% นะตอนนี้ เม็ดเดียว เม็ดเดียวแต่ต้องกันนะ กัน20ไว้แล้วจะชอบนะ แล้วก็กันคือ0 2ตัว นะมี0 2ตัว2002แต่ตัวผมให้คือ02แต่ต้องไปกันว่า0 2ตัวด้วย เพราะตำแหน่งเขาจะโชว์ คือ ไหนล่ะ ตัวนี้นะ3 4เนาะเดี๋ยวนะงงแล้ว9 3 9 5 6 8 4 4ปั๊บนี่การเดินของตัวเลขมันซึกแซก ถ้าออกขวาเข้ามาเข้าที่800ตัวนี้คือ00ถ้าออกซ้ายคือ02มีแค่นี้หวยล่าง เม็ดเดียว คือผมว่ามั่นใจนะผมว่ายังไงก็ต้องเม็ดเดียวอะ เม็ดเดียวโดดๆเลยจะตัวนี้เลยจ้ะ เพิ่งมาคิดได้วันนี้ หลังจากแอดชัดกลับบ้านนิดหน่อย <laughs> คิดออกอะแปลกนะ แล้วก็เราก็จะต้องเรียกกันมาเสนอให้ไลน์นิดหน่อยครับลองดูจ้ะเผื่อจะไปรักษาพ่อผมก็ไม่รู้จะช่วยได้ไง ก็คิดได้คือตัวนี้แหละลองดูสัก10 กีบ20 กีบลองดูจ้ะ พอจะได้รักษาพ่อนะครับครับคือเราบอกได้แค่นี้เราช่วยได้แค่นี้นะ ไม่รู้ว่าผมชอบตัวนี้เลยแหละเพราะว่าผมเพิ่งมองไปแล้ว เข้าตากรรมการเลยวันนี้เราไม่เห็นกลุ่มหน้าแต่ <coughs> ไม่เห็นล่าง คือของเราจะไปเปลี่ยนตำแหน่งอยู่เรื่อยเนาะ เดี๋ยวบางทีก็ไปเห็นบนเดี๋ยวก็เห็นตัวหน้าเดี๋ยวก็มองเห็นล่างวันนี้เห็นล่างนะ
FC สายตรงมาเลย
บอกนะบอกว่าวันนี้ เห็นล่างเห็นล่างตัวเดียวโดดๆเลยจ้ะ
ปล่อยโค้งสุดท้ายคงหาลอตเตอรี่ยาก
ไม่ใช่ก็ไปแล้วแต่จะไปมุดที่ไหนก็ไม่ว่า คือเราก็ไม่รู้เนาะคิดตั้งนานเพิ่งมาโจทย์แตกวันนี้ก็ต้องบอกอะต้องบอกเผื่อใครจะไปมุดน้ำดำอะไรก็ว่าไปเนาะ
มุดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไป
ก็ว่าอะไรไปใครอยากจะไปช่วยพ่อช่วยแม่ก็อาจจะพอช่วยได้สัก10-20 กีบก็ว่าไป
ครับ
ให้พี่ป๋องเอามาให้ดู
ก็ผมก็ค้างติดกระเป๋าอยู่แค่นี้
นี่โฟนไม่ใช่เหรอ
ผมก็ค้างติดกระเป๋าแค่นี้ละ2 ใบนะ2 ใบสุดท้าย <laughs> ต้องแบ่งกันอีกแล้วคนละใบอยู่แล้ว
คนละใบ
ก็ปกติก็เคยได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแล้วก็จะเหลือแค่คนละใบ
เหลือจากคนละใบผมก็จะได้ประมาณนี้เป็นคนใจดีตลอดอยู่แล้ว
แค่นั้นเอง
ก็ย้ำอีกรอบนะไหนล่ะ จุดเราเผื่อคนยัง แผนกเดินเลขก็ FC แล้วก็เก่งอยู่แล้ว ให้ดูหลักสิบนะผมก็ คืออันนี้เขาจะไม่โชว์รูปเท่าไหร่หรอกเขาจะดูลักษณะการเดินให้เห็นว่าหลักสิบเขาจะเดินมาอย่างนี้ ว่าหลักหน่วยอันนี้หลักหน่วย3 9 5 6มา6ตัวนี้เราถูก5 6นะเป็นกรอบบังเอิญเป็นกรอบผมก็ไม่ได้สังเกต พอ6แล้วไปเข้า8มาออก18มาเข้า4ปั๊บ ออก14แต่ทีนี้มาเข้างวดนี้คาดเดาผมคือไปเข้า2อะ แต่มันออกซ้ายขวาได้ แต่ทีนี้เรามาดูหลักสิบอะชัดเจนคือ นะครับ0 5 1 1นะครับแล้วมาตกที่0อีก คือบางต้นคู่นี้ก็ระวังเหมือนกันนะ แล้วมาตก2คือคู่นี้ก็0 2ตัวเต็งคือ02ตัวรองคือ00แค่นั้นละแต่เม็ดเดียวคือ02ก็อยู่ประมาณนี้นะอยากบอกลองดูเผื่อใครเข้าตากรรมการ
คู่นี้ระวัง เก่าที่เก่า ครับ
ครั้งสุดท้ายออก564คือ902ตัวเดียวอะ ตัวเดียวอะโดดๆอะ เลขบนน่ะ
ก็ปกติคนเราก็จะซื้อคูณไว้อยู่แล้วเนาะ
ซื้อคูณไว้อยู่แล้วแต่ทีนี้แต่ว่าคุณต้นนี่ชอบแต่ว่าเขาจะมีเมนมีแค่1มาแทรกนิดหนึ่งแต่ว่าน่าจะดังทางลพบุรีอั้นแล้ว
ครับ 01
01 901อะไรแบบนี้ ถ้า01อั้นเราก็ไม่ซื้อเราไปซื้อ07
สเต็ปของลุงอยู่แล้ว
คืออย่าไปอั้นถ้ามันอั้นเราอย่าไปซื้อ 01เราไปซื้อ 07อยู่สไตล์นี้
อย่าซื้อ ใช่ ถ้า07อันอีกก็
ก็เอาอะไรล่ะ00ไปก็ได้
<laughs>
มันมีที่ไปหมด คือศูนย์เรามี10ตัวลองอั้นทุกตัวสิ
เราก็ไม่ต้องซื้อเลย
ถ้าอั้นทุกตัวเราก็ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อเหมือนเดิม
มานานแล้วมันจะเลขไปย้อนที่เก่า ถามว่าเป็นไปได้ไหมงวดนี้จะออกมีการลักษณะเบิ้ลหน้าเลขปอกกล้วยเป็นไปได้ด้วย นะครับ
ถ้าลุงมั่นใจขนาดนี้ถ้าเกิดมันโดดไม่มาศูนย์สักตัวเลยลุง
นั่นต้องมา
เราก็มีรองอยู่นะ
ไม่มันเป็นฝ่ายเซตหนึ่งต่างหาก
อ๋อ
การแปรปกคือ เราจะดูลักษณะของกลุ่มเลขก่อน
ครับจุดที่หนึ่ง
คือเบื้องต้นนะเราจะแบ่งสองฝ่าย
ครับ
ศูนย์คือหลักสิบคือบนน่ะ
ครับ
ชัวร์แล้ว
อ่า
เกิดเขามาไปลงล่างปั๊บโซนเขาจะเปลี่ยนปั๊บแถบนี้จะขึ้นมาเป็นเลขบนแทน
อ๋อ
บ้านเลขที่ผมจะมานะ
อ่า
53 54มันจะมีสองโซนนะ คือยังไงซื้อติดศูนย์ไม่เสียหาย
แล้วมีอะไรขีดขีด
ไหน
ตัว L อ่ะ
ตัวไหนตัว L
<laughs>
นี่เหรอ
เห็นขีดไหมขีดบนสิครับสามตัว
อ๋อไอตัวนี้เป็นตัวหลักตัวเมนหลักแต่ว่าเป็นแม่แบบนะ
อ่า แม่แบบ
คุณอาจจะซื้อตัวนี้แต่อาจจะไม่ออกตัวนี้ก็ได้อาจจะ สองตัวหน้าออกอยู่ตัวนี้ตัวหลังอาจจะออกตัวนี้ก็ได้นะ
ครับ
สองตัวหน้าอยู่ตรงนี้ หลักร้อยหลักสิบอยู่นี้อาจจะไปออกตัวนี้ก็ได้นะ
มีสิทธิ์ทุกตัวนะลุงเนาะ
ง่ายแต่เข้าเมน คือเราบอกตัวนี้เป็นหลักร้อยอยู่แล้วใครจะรูดหลักร้อยไปเลยก็ได้
ครับ แค่นั้นเอง
มันง่ายๆแค่นั้นนะ5 6 4ตัด5ออกหรือ6กับ4เอา0เข้าไป อย่างนั้นก็5 6แล้วเอา0เข้าก็ได้นะถ้าเอาแบบง่ายๆแบบนี้ก็ได้
แต่อย่างน้อยต้องติดศูนย์
ติดศูนย์ติดศูนย์
แค่นั้นเอง
คือรูปดอกไม้เราจะทิ้งไม่ได้
ครับ
ใครจะมายังไงก็ช่างไม่เป๋นะงานนี้ไม่เป๋
จะแย่หน่อยก็ไม่ได้นะ
แย่ไม่ได้
เลขดับมากวนก็ไม่ได้
เลขดับมากวนก็ไม่ได้ขึ้น <laughs> นะครับ
ของขึ้น
ของขึ้นเลยนะครับ
อันนี้ของขึ้น
เดี๋ยวแป๊บเดียวมันจะมีไม่กี่ตัวนะผมจะเก็บไว้เดี๋ยวศูนย์
ลมเพลมพัด อากาศมันร้อนด้วยนะช่วงนี้
มันมี ก็มีไม่กี่ตัวศูนย์ผมเก็บไว้ส่วนตัว ปกติก็ไม่ชอบนะแต่ว่ามันก็ทำไมไม่รู้
มันฝืนไม่ได้เนาะ ในเมื่อทางมันมาใช่ไหมลุง ทางมันเข้าแล้วอ่ะ
ฝืนจะไปฝืนดิของเขามาให้แล้ว
ครับ
คนก็เดี๋ยวมันยังติดต่อไลน์ไม่ได้หลายคนอยู่เลยนะ ให้โทรเข้ามานะครับ ผมก็เก็บไว้อยู่ ก็แบ่งเขาไปแล้วใบหนึ่งตัวเองก็เก็บไว้ใบหนึ่ง คือกึ่งไม่ชอบแต่ว่า คือตัวนี้เป็นตัวสังหรณ์ใจนะตัวสังหรณ์ใจแบบ เฉพาะตัวนี้ก็น่าสนอยู่นะตัวแปลกๆตัวนี้ก็ถือว่าแปลกกว่าเพื่อนเลยนะ ไม่ชอบนะส่วนตัวไม่ชอบ
อืม ครับ
แต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่า มันเหมือนกับที่ว่าเรามันค้างคา เป็นหวยที่ค้างคานะ
ครับ
ความคิดเฉยๆนี่ใครชอบกันแล้วแต่จะมาก
ครับ ครับ
คือไม่ชอบก็ต้องชอบเพราะว่ามัน
เป็นยังไงลุง
เป็นของเก่าด้วย
นะ
นี่แหละโยมมันจะมีแทรกอยู่ตัวเดียวนะ เปิดได้ทั้งบนทั้งล่างอ่ะงวดนี้
เอาแบบสองเด้ง
<laughs> สองเด้งทั้งบนทั้งล่าง
อันนี้เขาเรียกว่าสูตรคูณสอง ตั้งให้เลยคลิปนี้สูตรคูณสองครับ
ศูนย์มีค่ากับตอนนี้ละ
ไม่โผล่ล่างก็ขึ้นบน หรือว่าจะขึ้นทั้งบนทั้งล่าง เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า เทหาบศูนย์บนศูนย์ล่าง
ถามว่าความเป็นไปได้ไหมมีนะเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ดู
ครับ
ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้